เอาละครับผมวันนี้เรามาดูการเปิดตัวใหม่ของตัวแคมป์นะครับตัวนี้จะเป็นตัวเสือภูเขา วงล้อ29นะครับผมเป็นเฟรมคาร์บอนที่เรียกว่าคุ้มสุดณเวลานี้เลยกับเจ้าตัวนี้เลยตัว CAMP Sahara นะครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคกันว่าตัวใหม่โมเดลใหม่ของปีนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับอย่างแรกเรื่องของตัวเฟรมสไตล์ตัวเฟรมตัวนี้จะเป็นแบบ full carbon นะครับองศาการเข้าท่อที่เห็นอยู่นี้นะครับจะเป็นแบบด้านหน้านะครับพร้อมกับงานดีไซน์ที่เป็นฉบับสไตล์ของ design by อิตาลีนะฮะตัวแคมตัวนี้อย่างแรกคือเรื่องของเฉดสีที่เขาใช้เนี่ยจะเป็นสีด้านนะครับจะมีด้วยกัน2สีคือจะมีสีแดงดำแล้วก็จะมีสีดำแดงนะครับผม การวางฟอนต์องศาและสติ๊กเกอร์นี่ทำออกมาได้สวยงามและเนียบมากๆเลยนะครับต่อมาเรื่องของตัวเทคโนโลยีของคาร์บอนเขาก็จะเป็น high technology นะครับตัวนี้เรียกว่าจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ของเป็นตัวนาโนคาร์บอนเลยเรามาดูเรื่องของตัวชุดเกียร์กันนะครับตัวนี้ชุดเกียร์ตัวนี้จะเป็นใช้ของตัว d i o l e XT ตัว M8001 นะครับเป็นตัวปีใหม่เลย พร้อมกับตัวเบรกที่เป็นตัว MT200 ของตัว Shimano นะครับติดตั้งมาตัวนี้เรียกว่า หล่อแล้วเอาการเลยทีเดียวต่อมาอีกตัวหนึ่งตัวตีนผีนะครับก็อย่างที่ทราบกันดีว่าจะเป็นตัวเข้าคู่กันก็คือจะเป็นตัว Shimano XT ตัวนี้ก็เป็น M8100 เหมือนกันนะครับต่อมาเรื่องของตัวเฟืองของเขาก็คือจะให้ขนาดไซส์เรียกได้ว่าเหมาะกับการขึ้นเขาเลยเพราะตัวนี้จะอัพเป็นขนาด12 speed 11 50 ฟันมาเลยนะครับต่อมาเรื่องของตัวโซ่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวโซ่ของ12 speed นะครับ เดี๋ยวเรามาดูความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของเจ้าตัว Sahara ตัวนี้ก็คือเรื่องของตัวโชคนะครับตัวโชคตัวนี้จะใช้เป็นโชคแบบระบบลมนะครับติดตั้งมาให้ พร้อมกับปรับล็อกได้ด้วยนะครับโชคลมก็มีข้อดีอยู่แล้วก็คือเรื่องของความเบานะครับผมการปรับ balance ได้ง่ายนะครับตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่อยากพูดถึงคือเรื่องของตัวดุมแล้วก็ตัวแกนล้อตัวแกนล้อตัวนี้จะเป็นแกนล้อขนาดใหญ่นะครับก็คือตัวแกนหลังนี่จะเป็นขนาด12 มิลแกนหน้าจะเป็นขนาด15 มิลต่อมาเรื่องของตัวดุมนะครับตัวนี้ก็ใช้ตัวดุมเขาเรียกว่า ตระกูลแบรนด์ดังเลยของตัว Novatec นะครับแบรนด์ดังจากไต้หวันตัวนี้ติดตั้งมาเป็นแบริ่งหน้าหลังเลยนะครับเรื่องความลื่นเนี่ยเรียกได้ว่าหายห่วงกันเลยทีเดียวอย่างตัวสีที่ผมบอกไปแล้วก็มี2สีนะครับก็จะมีสีแดง กับสีดำแดงนะครับผม ส่วนเรื่องน้ำหนักจะอยู่ที่12 กิโลกรัมบวกลบนิดหน่อยครับเท่านั้นเองถือว่าเป็นตัวคาร์บอนนะครับล้อ29นะครับที่เบามากๆเลยนะครับส่วนเรื่องของตัวยางนี้ก็ให้ยางเป็น CST นะครับขนาดยางอยู่ที่29 คูณ 2.10 ก็คือเรียกว่าเป็นไซส์สำหรับการปั่นทั้งทางขรุขระทางเรียบได้เลยเพราะตัวดอกยางของเขาตัวนี้จะเป็นแบบว่าตัว semi นะครับ มีปุ่มแต่ว่าไม่ได้ดังหนวกหูมากเวลาปั่นทางเรียบตัวนี้ใช้งานได้ดีเลยนะฮะขอบล้อก็อย่างที่ทราบมาดีว่าตัวนี้จะเป็นขอบล้ออลูมิเนียม2ชั้นนะครับจะเป็นขอบทรงตัว U นะฮะดูเผินๆตัวนี้จะมีงานดีไซน์ที่คล้ายๆกับตัวที่เป็นตัวคาร์บอนเลยนะครับต่อมาเรื่องของตัวกะโหลกตัวจานนะครับตัวจานนี้ก็จะเป็นจานแบบใบเดียวนะครับผมตัวนี้จะอยู่ที่ขนาดฟันอยู่ที่36 ฟันนะครับตัวนี้จะเป็นกะโหลกกวางจะใช้จานของตัว Prowheel ติดตั้งมาให้เลย เรื่องงานดีไซน์น้ำหนักและก็มาตรฐานเนี่ยถือว่าใช้งานได้เลยนะครับผมส่วนเรื่องไซส์ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 ไซส์นะครับก็จะมีไซส์ 15.5 กับไซส์ 17 นะครับผม ใครที่สนใจนะครับกับเจ้าตัว Sahara ตัวนี้เดี๋ยวผมบอกราคาแล้วกันราคาตัวนี้อยู่ที่ 28,900 บาทนะครับเรียกได้ว่าแค่เฟรมอย่างเดียวเนี่ยถ้าซื้อตามปกติทั่วไปก็มีกับ 20,000 แล้ว แล้วก็ชุดเกียร์ที่เป็น Shimano XT ที่ติดตั้งมาให้อีกนี่เลยว่าคุ้มเกินจะคุ้มนะครับกับเจ้าตัว Sahara ตัวนี้นะครับงานเฟรมดีไซน์สวยๆนะครับกับตัว CAMP ที่เป็นดีไซน์ by อิตาลีนะครับผมฝากไว้ด้วยครับกับ CAMP Sahara ตัวนี้เรียกว่า performance และความโปรที่ซ่อนอยู่ตัวนี้เราให้คุณมาสัมผัสแน่นอนครับกับเจ้าตัว CAMP Sahara 12 Speed ครับผม